ตอนยังเด็กก็อยากจะมีพลังวิเศษเหมือนในหนัง ที่เคยนั่งดูตอนนั้น รู้สึกว่ามันโคตรเท่เลย แต่พอโตขึ้นความคิดเหล่านั้นก็กลายเป็นเฉยๆเพราะรู้ว่ามันไม่มีจริง ไม่มีเลยพลังวิเศษในโลกใบนี้ จนได้เจอเธอ ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมา พลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้ โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ
ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันโคตรมีความหมาย
ก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป
พลังวิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กัน
ในวันที่เจอปัญหาถาโถมเข้ามาจนท้อใจ
เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
เป็นพลังวิเศษให้ฉัน พลังวิเศษของเธอไม่ใช่การดลบันดาลหรือเสกพรใดๆแต่พลังวิเศษของเธอยิ่งใหญ่กว่านั้น
ในวันที่ฉันท้อใจอ่อนแอไร้แรงกำลัง แค่เธอโอบกอดฉันแค่เท่านั้นก็พร้อมสู้ต่อไป
ขอบคุณไปปายมากๆไปปายเป็นคนช่วยชีวิตเราครั้งนั้นอะ ทำไมพี่มินจุนถึงรักไปปายโอริโอมาก ทุกคนไม่ต้องแปลกใจเป็นเพราะเหตุการณ์นี้แหละ ส่วนตัวเราเรารักทั้งนุกและปายอยู่แล้ว แต่นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพี่มินจุนถึงรักปายมาก คือคนที่ depression อะทุกคน คนที่เขาจะฆ่าตัวตายหรือว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขาไม่ใช่คนเรียกร้องความสนใจใดๆทั้งนั้นนะทุกคน แต่มันเป็นช่วงอาการหนึ่งช่วงที่แบบเราตกหลุมดำลงไปแล้ว เราขึ้นมาไม่ได้ เรามีแต่โทษตัวเองว่าตัวเองแย่ ตัวเองไม่ดีพอ ตัวเองไม่สมควรได้รับความรัก คือเพื่อนก็โทรหานะทุกคนโทรหาแต่เราไม่รับสายใครเลย ไม่พร้อมคุยกับใคร ชื่อไปไปชื่อไปไปขึ้นมา มีข้อความขึ้นมายาวมาก ใช่ จีจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีมากๆเลย จีก็เลยแบบ เฮ้ย ไปไปโอริโอ คือจีโพสต์หน้าเฟซคือจีก็บอกลาครอบครัวแล้ว บอกลาทุกคนแล้ว เพื่อนเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย ไปไปโอริโอเขียนข้อความมา จีก็เลยแบบ โอเค ขอบคุณไปไปมากๆ ไปไปเป็นคนช่วยชีวิตเราครั้งนั้นน่ะ
ใครนะ
ที่แกนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะที่แก อกหักในความรักอ่ะ ปลอบใจแกหน่อย
มันจะมี หลายๆเรื่องราวครับ ผมชอบท่อนหนึ่งของเพลงลมเป็นทิศว่า ชีวิตหนึ่งมันกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งมันกำลังว่างเปล่า เขาอาจจะไปเริ่มใหม่ได้แล้วเราอาจจะอยู่กับความว่างเปล่า แต่ความว่างเปล่านี้มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ เราเดินไปข้างหน้าเราเดินมาอยู่ตรงนี้เรายังเห็นคนที่รักในตัวเรามากมาย เรายังเห็นเพื่อนเรายังเห็นมิตรภาพ ต่อให้วันหนึ่งเขาไม่รัก แต่เราก็ต้องรักตัวเองให้เยอะ วันหนึ่งโลกทั้งใบแตกสลายลงไป คุณต้องรักตัวเองให้เยอะ เป็นกำลังใจให้เสมอครับ ความรักอยู่ดีๆอยู่ รอบตัวคุณเสมอ อาจจะไม่ได้รักจากแฟน แต่คือรักจากเพื่อนจากมิตรภาพทุกคน สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผม